รถใครที่มีอาการเทอร์โบรอรอบแล้วก็ บูสต์ไม่ขึ้นนะครับ บูสต์หายนะครับแต่วันนี้ผมจะพามาชมวิธีการแก้ไขนะครับ ว่ามันมีการวิธีการแก้ไขยังไงอ่า รับชมคลิปนี้ให้จบอ่ารู้สาเหตุแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม วิธีแก้ไขและวิธีการตรวจเช็คกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Dubai Channel นะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คเทอร์โบนะครับเทอร์โบที่มีอาการ รอรอบที่มีอาการ บูสต์หาย บูสต์ไม่ขึ้นนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารับชมนะครับ ว่ามันมีวิธีการ แก้ไขตรวจเช็คยังไงนะครับอ่า อ่าสามารถทำเองได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ทุกบ้านมีอุปกรณ์การตรวจเช็คได้ง่ายๆ มีกันทุกคนนะครับอ่านี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป รับชมว่า มันมีการตรวจเช็คยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็น วิธีการตรวจเช็คก่อนที่จะไปรับชมผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อต้มยำด้วยนะครับ ไป สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนอ่า ไอ อ่าเทอร์โบที่มีอาการรอรอบนะครับ มีหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้เทอร์โบรอรอบนะครับ แล้วสิ่งเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ทุกคนมองข้ามนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาชมว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมถึงทำให้เทอร์โบรอรอบนะครับ อ่า ก็เป็นเพราะว่า นี่นะครับ ไอตัวฝาหน้าตัวเนี้ย ฝาหน้าเทอร์โบ เวลาเราประกอบไปแล้วอ่ะ เราไม่ได้ทากาวตรงตรงฝานะครับ เวลาประกอบแล้วอ่ะเราต้องทากาวที่ฝาด้วยนะครับ ถ้าไม่ทามันก็จะทำให้อ่าบูชมันรั่วออกนะครับ มันจะทำให้เทอร์โบรอรอบแล้วก็บูชรั่วนะครับ อ่า ทำให้เทอร์โบรอรอบแล้วก็บูชรั่วได้ บูชขึ้นน้อยอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้าเทอร์โบเราปั่นมาแล้วอ่ะ มันจะเข้ามาทางท่อ ไอ ดี นะครับ อ่าแต่ทีนี้เราไม่ทากาวมันก็จะรั่วออก ทางฝาหน้าได้นะครับ อ่า ฉะนั้นตอนประกอบต้อง อ่าทากาวทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมวิธีเช็คนะครับว่ามันเช็คยังไงนะครับเวลาที่ฝามันรั่ว อ่า วิธีเช็คก็คือ อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีเช็ครั่วแบบบ้านๆเลยนะครับ อ่าก็จะเป็น น้ำผสมกับซันไลต์นะครับ นี่ น้ำแล้วก็เอาซันไลต์ใส่แล้วก็มันจะเป็นฟองอย่างนี้นะครับ วิธีเช็คก็คือเรา เราจะราดไปที่ตรงตรงฝาตรงนี้นะครับ ว่า มันรั่วหรือเปล่าเราก็จะเทน้ำเข้าไปเท เทน้ำยาเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้ามันรั่วมันจะมีฟอง เพราะว่าลมจากบูชอะลมที่เทอร์โบปั่นมา มันจะมารั่วออกตรงนี้ แล้วมันจะทำให้น้ำยาที่เราเทไปเนี่ย มันจะเป็นฟอง ผุดขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ว่ามันรั่วจุดไหน อ่า เราก็ใช้เนี่ยน้ำน้ำยาล้างจาน เทเข้าไปรอบๆนะครับ อ่า ถ้ามันรั่วปุ๊บ เราจะเห็นเลยว่า มันจะมีฟองขึ้นมา อ่า เราก็เช็ควิธีเช็คก็เช็คง่ายๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สามารถเช็คตามข้อต่อท่อ ท่ออินเตอร์ได้นะครับ ว่ามันรั่วจุดไหนก็ ใช้น้ำยาเทเข้าไป ซันไลต์ของเราเนี่ยครับ หรือจะใช้แฟบ อ่าน้ำยาสระผม อะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นฟองมันจะได้เห็นได้ชัดนะครับ ว่า มันมีจุดไหนที่รั่วนะครับ อ่า ถ้ามันรั่วปุ๊บฟองมันจะแสดงขึ้นมาเลยนะครับ จะเป็นฟอง ผุดขึ้นมาเพราะว่ามันมีลมรั่ว อ่า วิธีเช็คก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ เทราดเข้าไป นะครับ อ่า ถ้ามันรั่วใช่ไหมครับ มันก็จะมีวิธีแก้ไขก็คือ ถ้ามันรั่วที่ฝาเทอร์โบอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องถอดออกมา แล้วก็ทากาวใหม่นะครับ ถอดฝาเพื่อทากาว กาวที่ใช้ก็จะเป็นนี่นะครับ ของทีบอลหลอดละประมาณ ร้อยสามสิบอ่าตัวนี้จะเป็นกาวดำ High Temp นะครับ อย่างดี อ่า ทนความร้อน ใช้ทาอ่างน้ำมันเครื่องได้นะครับ ใช้ทาเครื่อง อ่า อะไรเป็นที่ซีลกันน้ำมันได้นะครับ ทนความร้อนความร้อนสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำ black อ่า high temp ทนอุณหภูมิสูงได้ อ่า เราก็ถอดฝาตัวเนี้ยออกมานะครับ เพื่อที่จะมา ทากาวที่ร่องของของฝานะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า อ่า ทาตรงไหนนะครับ อ่า จุดที่ต้องทาก็คือจุดตรงขอบฝาตรงนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยตรงที่เป็นสีแดงๆอันนี้คือใช้กาวแดงทารอบๆเลยนะครับ อ่า จะใช้กาวแดงหรือว่ากาวสีดำทาก็ได้นะครับ แต่ต้องทานะครับ เพื่อไม่ให้บูชมันรั่วออกนะครับ นี่ก็จะเป็นจุด ขอบรอบฝาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่ขอบสีแดงๆตรงนี้นะครับ ที่มีรอยกาวแดงๆคือจุดนี้นะครับ ที่ต้องทานะครับ อ่าทาให้ทั่วๆเลยนะครับ ทาเฉพาะตรงขอบนะครับ อย่าทาเข้าไปลึกนะครับ ทาแค่ตรงขอบขอบก็พอนะครับ อ่า เสร็จแล้วถ้ารั่วจุดนี้เราก็ถอดเช็คท่อยางว่ามันปิดสนิทหรือเปล่านะครับ ถ้ามันรั่วมันก็ทำให้บูทหายรอรอบได้นะครับ เพราะลมมันรั่วออก วิธีแก้ไขก็ถอดไล่เช็คไล่ตามจุด เอาน้ำยาล้างจานเนี่ยครับ เทไล่ไปเลย เทไล่ไป ถ้ามันรั่วมันก็จะเป็นฟองออกมานะครับ วิธีเช็คก็จะง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ อ่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็เขาจะใช้ ไอตัวครอบนะครับ แล้ว เติมลมเข้าไปนะครับ เพื่ออัดดูว่า อ่ามันรั่วจุดไหนนะครับ เช็คทางระบบใช้ลมไอ เติมลมเข้าไปอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนทำ วิธีเช็ครั่วแบบเติมลมนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ อันนี้ก็จะมาบอกวิธีเช็คแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ ด้วยน้ำยาล้างจานนะครับ ทุกบ้านทุกคนมีอยู่แล้วละครับ ก็ไปเอาไปลองเช็คกันดูได้นะครับ เบื้องต้น นะครับ วิธีแก้ก็ ทากาวแล้วก็ ขันดูจุดรั่วใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็ค เวลาเทอร์โบรอรอบบูสต์ขึ้นน้อยนะครับ แล้วก็ ทวกท่อยางต่างๆ มันรั่วทำให้บูสต์ไปขึ้นบูสต์น้อยรอรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยครับและคลิปหน้าผมจะมาทำอีกวิธีหนึ่งให้ดูนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ เวลาผมลงคลิปพี่ๆก็จะได้เห็นกันนะครับอ่า วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ